มึงติดตังกู20คืออะไร
เว้ยเศร้าเทียนมึงติดตังกู20โอหังกูยืมแค่5 บาท
โอ้ย
MUMGAME-CHOP บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง MUMGAME-CHOP
เศร้าทุกคน จนป่านนี้แล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะได้รหัสคืนแล้วนะคุณผู้ชมนะ <sighs> ท้อแท้ สำหรับหลายๆคนที่ถามผมว่าพี่วายได้รหัสคืนหรือยังครับ พี่เล่นรหัสใครหรอครับอย่างเงี้ย ผมจะตอบคำถามคำนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ผมยังไม่ได้รหัสคืนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็รหัสที่ผมเล่นเป็นรหัสของน้องนะครับคุณผู้ชมนะ ที่ผมเล่นนะครับ แต่ผมก็เล่นของน้องมันจนขึ้นแดงให้หมดแล้วล่ะ <laughs> ทั้งแต้ม50คน 4v4 ผมก็เล่นขึ้นแดงหมดแล้ว เพื่อนผู้ชมผมก็จะฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะมีทำคลิปนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปโทรหา GM ให้ทุกคนดู ไม่เป็นไรหรอกครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเล่นรหัสน้องมันรอไปก่อนนะ เผื่อมันปลดแบนให้อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเดี๋ยวอาจจะโทรหา GM อีกรอบ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปตอนโทรหา GM ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ก่อนที่ไปชมคลิปกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยคุณผู้ชม ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมนะ และสำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์สดฟรีฟายนะคุณผู้ชมนะ ผมเล่นทุกวันนะครับ ผมไลฟ์สดที่เพจ Facebook ของผมทุกวันนะครับคุณผู้ชม ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคุณผู้ชมนะไปครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าจะเกรียนและจะฮาแค่ไหนสำหรับ EP นี้ไปลุยกันเลยผม มาคลิปแรกก็เอาเลยเหรอเนี่ย <laughs> มีปัญญาเติมหัวค้างคาวเหมือนกูไหม
มึงมีปัญญาเติมหัวค้างคาวเหมือนกูไหมฮะมึงมีไหม มึงมีปัญญาไหมฮะ
<laughs> โอ้ย <laughs> น้องแหบเดอะสกานะคุณผู้ชมนะ
มึงมีปัญญาเติมหัวค้าง
<laughs> หล่อเท่ขนาด ผิดที่เธอ จุดจุดเล็กคืออะไร
ผมใช้น้องอ่ะไปซื้อเป๊ปซี่ แต่มันอ่ะ บอกว่าเป๊ปซี่ไม่มีมีแต่โค้ก เป๊ปซี่กับโค้กมันไม่เหมือนกันตรงไหนครับ
คนนี้เป็นคนพูดนะ
ผมก็อยากกินเป๊ปซี่กับโค้กอ่ะ มันบอกไม่มีเป๊ปซี่แต่มีแต่โค้กอ่ะมันก็ไม่ซื้อโค้กมา
อืม
ไม่ร้องนะ
<laughs>
รอบนึงอ่ะ
ไม่ร้องนะ
ทองมันอ่ะ
ซูเปอร์แมนคืออะไรคุณผู้ชม ฮะ เดี๋ยว ฟรีไฟดูเอทกับซูเปอร์แมนแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ฮีโร่ DC ก็มาคุณผู้ชม ลายผ้าคลุมอย่างนี้ โอ้โห ท่าทางอย่างนี้ ท่าทางมันหายตัวได้จริงๆหรอคุณผู้ชม หรือว่า mod คืออะไรคุณผู้ชม
Này khó lên lắm.
<laughs> Mất máu rồi. Gì cái gì cao trong mắt kia?
นี่ได้วอลสูงเหรอ เฮ้ย
Đừng bữa nữa.
วงสุดท้ายด้วยนะเนี่ย
Má <laughs> lên kìa.
<laughs> เฮ้ย
Ây da, lên nữa, lên nữa, lên nữa,
เฮ้ย
Má
เฮ้ย
lên nữa, lên nữa,
bạn không nữa.
lên nữa,
สูงจัดคุณผู้ชม เอา
Cậu thường chết
lên nữa.
chưa tắc này.
เออ
Chắc đâu, không chết đâu, 500 máu lận.
หมดยัง
Má cao thế.
เฮ้ย
Má lên kìa. Ô thì đu lính vậy nhỉ?
เฮ้ย หมดยัง
Ôi, ôi cao mọi người ơi.
มันสูงได้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย
Ôi, ôi.
โอ้ อย่างสูงเลยคุณผู้ชม โอ้โห ไอวอลที่สูงที่สุดใน Free Fire นะครับ อย่างที่ผมคิดใช่ไหม มัน collab กัน 555
Arianto ya Bu, Arianto ya Bu.
อะไรอ่ะ เฮ้ย ไททัน ใช่เหรอคุณผู้ชม ผมว่าตัดต่อแล้วมั้ง เขาจะ collab กับไททันเหรอคุณผู้ชม เพิ่งรู้ต่อยคนลอยขนาดนี้ได้ เดี๋ยว <laughs> เอาใหม่ มันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว ไอ้นี่มันโปรแล้ว ไอ้นี่มันโปรแล้ว <laughs> มันลอยขนาดนี้โปรเลยคุณผู้ชม มันไม่ใช่แล้ว <laughs> นี่มันเทพเจ้าที่นะคุณผู้ชม โอ้โห เทพเจ้าของ Free Fire นะคุณผู้ชมนะ ใครก็มาเหอะ เจอเขาได้ <laughs> อัปเดตใหม่เหรอ คืออะไร อ๋อ โชว์คอลเลกชันปืนได้ เราสามารถเลือกคอลเลกชันปืนมาไว้หน้าล็อบบี้ได้ว่าเราจะเอาปืนกระบอกไหนมาไว้นะ เท่จัดนะ มีรถด้วยตรงนี้ น่าจะอัปเดตในไม่ช้านะคุณผู้ชมนะ อีกไม่นานนี้นะครับ ไม่แตก <laughs> ดี <laughs> ยิงไม่โดน ผมเห็นแล้วผมนึกถึงสมัยเล่นลิงสมัยก่อนเลยคุณผู้ชม <laughs> เรียบร้อย <laughs> ผมเห็นแล้วผมนึกถึงสมัยลิงใหม่ๆเนาะ ผมนี่แบบโคตรชอบเลยโคตร god อะแต่ก่อนนะลิงอะ <laughs> ยิงหมดแมตช์ปุ๊บเปลี่ยนเป็นลิง reload กระสุนแล้วโผล่ขึ้นมายิงต่อนะ
Se menea, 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 se menea la cadera,
มาเป็น แก๊ง <laughs> มันมาเป็นฝูงนะ
se menea, se menea la cadera, se menea, se menea la cadera, se
<laughs> ไม่ใช่อนาคอนด้านะครับ <laughs> ตัวเงินตัวทองครับมาเป็นฝูงนะ โอ้ย วันพันแมน <laughs> เตะทิ้งเลย <laughs> พุ่งไปปุ๊บเตะทิ้งปั๊บเลยนะ <laughs> โอ้ pro player
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
<laughs> ลอยยิงทั้งเซิร์ฟไม่ใช่แล้วมันทำล้อเลียนเฉยๆนะโอ้เวลาลงแรงไม่อยากยิงใครเพราะรู้ตัวว่าจะตายก่อนก็เลยอยู่เงียบๆ <laughs> ใครเป็นอย่างนี้บ้างทุกคน มีใครเป็นอย่างนี้บ้าง อย่ายิงมันอย่ายิงมันเดี๋ยวมันเห็นอะไรมาเนี้ย <laughs> อย่าไปยิงมันนะอะไรมาเนี้ย มีใครเป็นบ้างคุณผู้ชม <laughs> ผมเชื่อว่าในตี้คุณต้องมีแหละ <laughs> จังหวะเก็บแต้มอย่ายิงมันอย่ายิงมันเดี๋ยวมันเห็นอย่างเงี้ย ผมว่าทุกคนต้องมีแน่เลยอะไร
Pandai kali, pandai kali pakai krontol deh ya.
ตายโคโน่ เอา
Gara-gara skill krontol.
<laughs> ตายอีกเอา
Mana orang main betul.
เอา <laughs> สลับกันตายยาวๆ
Ah, di PA seru kali gila. Gila.
อะไร
Jadi, ada aja lo di sini sana sini ada aja tuh.
เอา <laughs> ตายอีกแล้ว
Gila.
ตายอีกเอา
Si Amai mati cu. Menyedihkan sekali si Amai.
<laughs> สลับกันตายรัวๆ
Di belakang ada lagi.
ยาวไป
Jadi mati, nggak tenang Len.
<laughs>
Nggak tenang Len kan.
โอ้ย ไอ้นี่ตายไอ้นี่มาไอ้นี่ตายไอ้นี่มานะคุณผู้ชมนะคืออะไรครับคุณผู้ชม มีตัว บอทเหรอ ไม่ใช่บอทนะ คน บอทคนพอแรงก็ เต้น จะยิงหัวอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้ย <laughs> เนาะมึงติดตังกู20คืออะไร
เว้ยเศร้าเทียนมึงติดตังกู20โอหังกูยืมแค่5 บาทเฮ้ยโจ้เฮ้ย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 โจ้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณผู้ชมเสียงนี้แต่ก่อนผมใช้บ่อยมากเนี่ยนะเว้ยเศร้าเทียนเนี่ยนะโอ้แต่ก่อนนี้ผมใช้บ่อยมากใครเอามาดัดแปลงเวอร์ชันอะไรวะเนี่ย <laughs> มึงติดตังกู20โอ้ยแต่งงานกันไหมคะ
แต่งงานกันไหมคะ
แต่งสิ
ตามหาผู้ชายคนนี้ค่ะ
<laughs>
เขาบอกจะแต่งงานกับหนู
น้องเหี่ยมมาอีกแล้ว
เราคบกันได้2 นาทีแล้ว เขาก็ลบเพื่อนหนู หนูหาเขาไม่เจอ
ใครมากล้ามาทำร้ายจิตใจน้องแหบน้องแหบต้องคู่กับไอแหบนะไอคลิปแรกเลยนะ <laughs> ไอแหบมาตามมาเมียกลับเดี๋ยวนี้นะแหบนะ <laughs> ไอแหบกับน้องแหบนะตามที่รักกลับด่วนไม่มีหรอกครับ
About rolling down in the deep when your brain goes numb.
มีแบบกูไหม จัดมาดิ นี่ เจอปักธงสวนเข้าไปเป็นไง แกนมาสเตอร์อีกหนึ่งแชะ เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับขิงมาขิงกลับไม่โกงนะครับ เฮ้ยมันไททันมันมาจริงเหรอคุณผู้ชมเนี่ยเจอ2คลิปแล้วเนี่ย ไททันมาจริงเหรอคุณผู้ชม2คลิปแล้วนะผมมันต้องมาจริงๆแล้วผมว่าดูแล้วเนี่ย ของเยอะจัง อ๋อหลอกล่อคืออะไรอะ อะไร เก็บของ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว นี่ไงชัดเจน <laughs> ลงรถเท่ากับตาย มาเก็บยาเรียบร้อย <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้วเคยเจอคนทำเรื่องเงี้ย
Budi tengah.
อะไร
Wah, kena lau Vero na ya malah.
กี่ตัว 1 2 3 <laughs> จัดนะอ๋อเหมือนในแข่งเหมือนในแข่งเนี่ยนี่ จัดมาดิ นี่ มาถึงตาเรา
Lagunya hidupin, lagunya hidupin.
<laughs>
Begini doang loh.
เอาวะ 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 เอาวะเฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะเอาวะ ยังไงครับ <laughs> กระเป๋าใหม่โคตรเท่ ดูแล้วกันครับดูแล้วกัน นี่ เป็นผ้าคลุมไหล่นะ น่าจะมาในอีกไม่ช้าคุณผู้ชมนะฟรีไฟในชีวิตจริง ซองควงก็มา
Click, clack, boom.
อะไรอ่ะ เฮ้ย ตีลังกาทีเดียวเก็บยกตี้คุณผู้ชมเวอร์จัดนะ <laughs> อยากรู้ไปซื้อกางเกงที่ไหนวะ <laughs> โอ้ยเป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมสำหรับฉากเกรียนๆนะของฟรีฟายถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมพบกันใน EP หน้าแล้วกันบ๊ายบาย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 ครับจุ๊บ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.